จริงหรือหลอก Real or Fake กับภาพถ่ายประภาคารบนเกาะกลางมหาสมุทร ก่อนจะไปชมกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โดยหลายคนที่เห็นภาพนี้ต่างก็ร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ตัดต่อโฟโต้ชอปแน่นอน ใครที่ไหนเขาจะไปสร้างอะไรกลางทะเลแบบนี้ ซึ่งความจริงแล้วภาพนี้ของจริงนะ สถานที่นี้มีชื่อว่า Thridrangar Lighthouse ตั้งอยู่บนประเทศไอซ์แลนด์ ซึ่งชื่อของมันมีความหมายว่าประภาคารที่ตั้งอยู่บนหินสามก้อน ซึ่งมันก็ถูกสร้างมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า มันอยู่ห่างจากชายฝั่ง เจ็ด กิโลเมตร และมีความสูง สามสิบเจ็ด เมตร แล้วที่เขาสร้างประภาคารแห่งนี้ขึ้นมา ก็เพื่อต้องการเตือนนักเดินเรือไม่ให้แล่นมาชนกับหินสามก้อนนี้ ซึ่งวิธีเดินทางมาอย่างสถานที่แห่งนี้ ถ้ามาทางเรือก็ต้องปีนขึ้นไป แต่ถ้าจะเอาสะดวกสบายก็ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์มา